โย่ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกช่อง DD Cover Gaming กันอีกแล้วนะครับ ประกาศประกาศ วันนี้มีเรื่องจะมาประกาศเล็กน้อยก็คือ ผมไม่มีคลิปจะลง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยแหละ ก็เลยมาทำประกาศนี้นะฮะ เรื่องที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือจะมาพูดถึงรายละเอียดของช่องให้ชัดเจนมากขึ้น อย่างแรกที่เห็นกันมานานแล้วก็คือโมเดลตัวนี้นะสองก็คือ intro แน่นอนตอนนี้ช่องผมมี intro แล้วครับผมเย่ดีใจจังเลยสามก็คือโปรไฟล์ใหม่กับแบนเนอร์ใหม่ของช่อง นี่ครับผม นี่ก็คือโปรไฟล์ใหม่กับแบนเนอร์ใหม่ ซึ่งก็จะเห็นที่เขียนอยู่บนแบนเนอร์นั่นก็คือวันและเวลาในการลงคลิปที่ชัดเจนนะครับ ก็คือจะลงคลิปใหม่ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์เวลาประมาณสองทุ่มนะครับ แล้วก็มีอย่างที่สี่ด้วย ซึ่งอย่างที่สี่เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปรอลุ้นกันตอนปิดคลิปกันแล้วกัน ผมว่าหลายคนคงเดาก็ได้แล้วล่ะผมพูดมาถึงขนาดนี้ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้ จนกว่าจะพบกันใหม่ บาย